นิยายเสียงเรื่อง ศพ ตอนที่สามสิบเอ็ด เจอผีดิบ จู่ๆผมก็เห็นผีดิบโผล่ออกมาในวินาทีนั้นผมนั้นนิ่งอึ้งขึ้นมาในทันที สำหรับผีดิบแล้วในสายงานของพวกเรามันค่อนข้างมีเรื่องเล่าเยอะเป็นอย่างมาก ขนาดที่พูดได้ว่าเป็นเรื่องที่ฟังกันจนคุ้นหูกันเลยล่ะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยจะเห็นมันจริงๆเลยสักครั้ง เมื่อตอนนี้ได้เห็นแล้วผมก็กลับรู้สึกหวาดผวา เหมือนกับว่าความกลัวนั้นมันได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัว ขนแขนขาต่างลุกสู้ ในตอนนี้ผมไม่รู้ว่าควรจะทำตัวยังไงดี ไอ้ผีดิบตนนั้นมันกำลังใช้จมูกดมกลิ่นพร้อมกับหันไปโดยรอบอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัว ส่วนดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธไม่มีที่สิ้นสุดนั้นมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ประดับเอาไว้ เพราะมันมันไม่สามารถใช้งานได้จริง แต่ทันใดนั้นเหมือนจมูกของผีดิบมันจะได้กลิ่นลมหายใจของผม หลังจากที่มั่นใจกับตำแหน่งของผมแล้วมันก็ก้มหัวลงเล็กน้อยพร้อมกับใช้ดวงตาที่ขาวโพลนได้จับจ้องมาอย่างผมครั้งหนึ่ง แม้จะพูดว่าดวงตาเป็นแค่ของตกแต่ง แต่วินาทีที่ดวงตาคู่นั้นมันได้หันกลับมาจ้องมองอย่างผม ผมก็กลับรู้สึกว่า มันได้หนาวเย็นไปทั่วทั้งตัว ผมจึงถอยหลังตามสัญชาตญาณแต่วินาทีนั้นก็กลับพบว่าที่ด้านหลังมันกลับกลายเป็นผนัง ผมจึงไม่สามารถขยับเขยื้อนไปไหนได้อีก พร้อมกับหายใจถี่ๆด้วยความตึงเครียด กลืนน้ำลายอยู่หลายครั้งและฟันก็เริ่มสั่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว สติของผมมันก็เริ่มที่จะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่ไอ้ผีดิบตนนั้นมันกลับเขย่งเท้าขึ้น พร้อมกับก้าวเท้ามาข้างหน้าด้วยความรวดเร็ว ในตอนนี้ผมอยู่ห่างจากมันเพียงแค่สองเมตรเท่านั้นขณะที่กำลังพิงติดกับผนังผมก็รู้สึกว่าในใจของตนเองมันกำลังจะระเบิดออกมา ผมไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนในชีวิต การที่อยู่ๆจะต้องมาเผชิญหน้ากับผีร้าย มันจึงทำให้ผมรู้สึกรับไม่ไหวจริงๆแต่ในตอนนั้นเองเฟิงเฉียวหานที่อยู่ห่างออกไปก็กลับตะโกนใส่ผีดิบว่า นี่ อยู่นี่ แกมองมาทางนี้สิ เสียงนี้ได้ทำลายความเงียบในห้องโถงในทันที และเมื่อเสียงนี้ได้ดังขึ้นไอ้ผีดิบที่มันเคยจ้องมองผมนั้นก็รีบหมุนตัวในทันทีพร้อมกับเพ่งเล็งไปยังเฟิงเฉียวหาน วินาทีนั้นไอ้ผีดิบมันก็ได้เผยสีหน้าที่สยดสยองออกมา พร้อมกับอาปากที่เต็มไปด้วยเลือด จากนั้นก็คำรามใส่เฟิงเฉียวหานทันที น้ำเสียงของมันค่อนข้างทุ้มต่ำเป็นอย่างมาก ราวกับสัตว์ป่าก็ไม่ปาน หลังจากที่คำรามเสร็จไอ้ผีตนนั้นก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้น และเขย่งเท้าไปที่เฟิงเฉียวหานโดยความรวดเร็ว ในตอนนี้เฟิงเฉียวหานเผยสีหน้าที่เคร่งเครียด จับดาบไม้ในมือเอาไว้แน่น และมองไปยังผีดิบ พร้อมกับพูดกับผมว่า ติ่งฝาน จับอาวุธเร็ว ผมที่กำลังกลัวจนถึงสุดขีด เมื่อได้ยินคำพูดแบบนี้ สติของผมก็ได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง สีหน้าเศร้าหมอง พร้อมกับตะโกนว่าอือ จากนั้นก็รีบลุกขึ้นและหาอาวุธที่อยู่ใกล้ตัวในทันที ในช่วงเวลานั้นแม้ว่าจะมีความรู้สึกตึงเครียด กลัวและอารมณ์อื่นๆจะผสมปนเปอยู่ด้วยกัน แต่ผมเองก็ไม่ได้กลัวจนเสียสติ ผมก็ยังพอมีความคิดอยู่บ้าง ในเมื่อศพมันได้เปลี่ยนไปเป็นผีดิบแล้ว ในตอนนี้จะพูดอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว สิ่งเดียวที่พอจะทำได้คือคิดหาวิธีให้มันกลับลงไปนอนในโลงอีกครั้งหนึ่ง ผมรีบพุ่งตัวไปหากระเป๋าที่กระจัดกระจายอยู่ด้านข้างในทันที พร้อมกับจับดาบเหรียญและยันขึ้นมาอีกสองสามแผ่น ในตอนนี้ไอ้ผีดิบมาได้เขย่งเท้าไปที่ด้านหน้าของเฟิงเฉียวหานเรียบร้อยแล้ว แต่เฟิงเฉียวหานเป็นคนที่มีฝีมือ เมื่อก่อนเขาคงจะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ ดังนั้นเมื่อเห็นไอ้ผีดิบได้พุ่งเข้ามา เขาก็รีบโยนข้าวออกไปหนึ่งกำมือทันที การโยนข้าวใส่ศพมันจะสามารถลดพลังวิญญาณจากศพได้ เมื่อสิ่งนี้ได้สัมผัสโดนกับผีดิบ เสียงซาซาก็ได้ปรากฏขึ้นมา และพร้อมกันนั้นมันก็ยังมีควันสีดำๆได้ลอยละลิ้วออกมาจากผิวหนังของมัน ภาพผีดิบตอนนี้มันทุกข์ทรมาน แถมก็ยังกรีดร้องโหยหวนออกมา แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น ทำได้เพียงแค่ชะลอการเคลื่อนไหวได้ครู่เดียวเท่านั้น และการโจมตีในครั้งนี้มันยังทำให้ผีดิบนั้นเริ่มโกรธเคือง ปากของมันได้คำรามออกมาอย่างต่อเนื่อง มันแยกเขี้ยวที่แหลมคมและเขย่งเข้าไปหาเฟิงเฉียวหานในทันที แต่เฟิงเฉียวหานเองก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา รีบหยิบดาบไม้ขึ้นมาและจวกแทงไปอย่างมัวๆ หลังจากที่ศพเปลี่ยนไปแล้ว ร่างกายของเจ้านี่ก็กลับแปลเปลี่ยนเป็นแข็งกระด้างขึ้นยิ่งกว่าเดิม เมื่อดาบไม้สัมผัสโดนตัวมัน มันก็ดูเหมือนกับคนปกติที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแขนทั้งสองข้างของผีดิบก็ยังตรงเข้าไปจับเฟิงเฉียวหานอย่างต่อเนื่อง แต่ความเร็วและการเคลื่อนไหวตัวที่ไม่ช้าจนเกินไป ทำให้เฟิงเฉียวหานนั้นสามารถรับมือได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ผมเองก็ถือดาบเหรียญเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเห็นผีดิบกำลังไล่ล่าเฟิงเฉียวหาน ผมเองก็กัดฟันแล้วรีบพุ่งเข้าไปในทันที ฉันมาช่วยนายละ ขณะที่พูดผมเองก็จวกแทงดาบเหรียญไปข้างหน้า หลังจากนั้นมันก็มีเสียงดังบึก ดาบเหรียญได้จวกแทงเข้าตรงกลางของหลังผีดิบ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันแข็งกว่าปกติ ส่วนผีดิบนั้นก็กลับระเบิดแรงโมโหออกมาแถมมันยังกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวน จากนั้นมันก็หมุนตัวและกวัดแกว่งแขนทั้งสองข้าง ผมตกใจจึงรีบหลบหนี กรงเล็บที่แหลมคมได้เฉียดปลายจมูกของผมไป อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นก็เกือบจะทำให้ผมได้รับบาดเจ็บแล้ว ติงฝาน พวกเราทั้งสองคนอ่อนเกินไป ถ้าคิดจะเป็นคู่ต่อสู้กับผีดิบ ก็จะต้องทำลายประตูชีวิตของมัน เฟิงเฉียวหานรีบพูดแต่ผมมันไร้เดียงสาไม่รู้ว่าประตูชีวิตของผีดิบมันอยู่ตรงไหน ผมรีบถอยหลังอย่างรวดเร็ว จากนั้นจะได้เอ่ยถามอีกครั้งหนึ่ง นี่ และไอ้ประตูชีวิตนั้นมันอยู่ตรงไหนล่ะ ฉันไม่รู้จัก ที่ปากและตูด แค่สามารถปล่อยพลังจากผีดิบตนนี้ไปได้ มันก็ทำอะไรไม่ได้มากล่ะ ขณะที่พูดเฟิงเฉียวหานก็ลงมืออีกครั้ง และผีดิบก็ถูกเฟิงเฉียวหานทำให้โกรธขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันเขย่งเท้ากลับไปทางเฟิงเฉียวหาน ขณะที่ผมมองผีดิบผมก็เผยสีหน้าที่เขินอายออกมานิดหน่อย ถ้าที่เฟิงเฉียวหานพูดถูกพลังทั้งหมดที่ผีดิบมีก็จะต้องอยู่รวมกันภายในร่างของพวกมัน แค่ปลดปล่อยพลังนี้ออกมาไอ้เจ้าผีดิบตนนั้นก็จะอยู่ต่อได้อีกไม่นานแล้ว แต่เจ้าประตูชีวิตนี้ช่างลงมือยากลำบากเอาการอยู่นะ เพราะมันคือปากและก็ตูดผมรู้สึกว่าคำพูดนี้มันค่อนข้างน่าเชื่อและตูดก็ยังเป็นส่วนที่ลงมือได้ง่ายที่สุด เพราะด้านหลังของเจ้าหมอนี่มันไม่มีตาได้งอกออกมา การที่เราแทงตูดเจ้านี่มันคงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร และเจ้านี่มันก็ยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย แต่เมื่อเห็นการต่อสู้ที่แสนยากลำบากของเฟิงเฉียวหานผมจึงไม่สนใจอะไรอีกรีบจับดาบเหรียญให้มัน จากนั้นก็พุ่งเข้าไปแทงมันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เพ่งเล็งไปที่ตูดของผีดิบผมก็รีบจวกแทงเข้าไปในทันที แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ผีดิบตนนี้มันมีลางสังหรณ์อะไรหรือเปล่า ขณะที่ผมจวกแทงเข้าไป จู่ๆในพริบตานั้นมันกลับกระโดดหลบไปข้างๆผมจึงได้แทงพลาดไป แต่นี้มันยังไม่จบ แขนของผีดิบมันก็ยังกวัดแกว่งไปมาจนฟาดโดนเข้าที่ไหล่ของผม วินาทีนั้นผมรู้สึกว่าแรงมันเยอะเป็นอย่างมากจนทำให้รู้สึกเหมือนกับถูกรถชนผมเองก็อดไม่ได้ที่จะกรีดร้องออกมา ในตอนนั้นร่างของผมก็ยังกระเด็นลอยละลิ้วออกไปตามแรงที่ชน แต่ไอ้ผีดิบตนนั้นมันก็กลับรีบกระโดดเข้ามาหาผม มันเคลื่อนไหวรวดเร็วเป็นอย่างมากแถมในปากก็ยังพ่นเสียงอันน่าสะพรึงออกมา ติงฝาน ระวัง เฟิงเฉียวหานตะโกนออกมาด้วยความตกใจ สิ้นเสียงไอ้ผีดิบตนนั้นมันก็ได้พุ่งเข้ามา มันอาปากกว้างและตรงเข้ามากัดที่คอของผม ตอนนั้นผมรู้สึกเจ็บแขนเป็นอย่างมากแต่เมื่อเห็นไอ้ผีดิบมันพุ่งเข้ามาจึงได้รีบยกมือขึ้นมาป้องกันในทันที ผมจับกรามและคอของผีดิบเอาไว้ แต่เจ้านี่มันแรงเยอะจริงๆบวกกับเมื่อกี้ที่ไหล่ขวาของผมได้รับบาดเจ็บ แถมยังต้องตอบสนองอย่างรีบร้อน จึงทำให้ผมเหลือแรงไม่มากนัก ในตอนนี้ผมจึงไม่สามารถหยุดผีดิบได้นาน ร่างของมันเริ่มกดตัวลงเรื่อยๆและแรงที่ตามมาก็มีเยอะมากด้วยเช่นกัน ปากที่ชุ่มเลือดมันตรงเข้ามากัดที่หลอดเลือดใหญ่ของผม ขณะที่ผมได้เหลือบมองเขี้ยวที่ขยับเข้ามาใกล้ๆวินาทีนั้นผมก็สัมผัสได้ถึงความเย็นที่ได้พ่นออกมาจากปากของมันพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่ได้ลอยคละคลุ้งออกมา ในตอนนี้ตัวผมนั้นตกใจ จนแทบจะตายด้านไปครึ่งตัวแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นผมยังกลัวจนหัวใจเต้นผิดปกติจบกันชีวิตผมคิดว่าวินาทีต่อไป ตนเองจะต้องโดนผีดิบกัดคอตายไปแน่